นี่กุ้งหอยหลายอย่างเลยจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้ของสำเร็จรูปอืมอย่างใหม่ๆเลยอันนี้เสร็จแล้ว มึงพี่น้องเบ้ย เรื่องอุ้ยหุยโอ้ยหอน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 เบิ่งพี่น้องมึงคุณนะ ปุ้ย สุดยอดอีดีจ้ะเดี๋ยว <laughs> กูน่ะไม่ตบยังไงพี่น้องเอ้ยว่าเราก็สอดอามาแม่มาแม่โอ้ยมันหอนมันหอนมันหอนอืม สวัสดีค่ะมาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอพาพี่พาน้องมาเที่ยวนะจ๊ะพี่น้องจ้าพูลวิลล่าจ้ะพี่น้องจ้าเที่ยวแบบพักผ่อนแบบครอบครัวนะจ๊ะพี่น้องจ้าอยู่พัทยาจ้ะ อันนี้สาวโอจะพามารีวิวห้องเอ่อการอยู่การกินนะจ๊ะพี่น้องจ้าสามวันสองคืนอ่าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยจ้า พี่น้องจ้าตามสาวโอมาเลยจ้า อยากให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้า สาวโอก็เลยสิตามประตู ค่ะแต่มันก็เลยสิตามประตูจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งให้ชมข้างใน ให้ชมข้างในก่อนจ้าว่าเป็นจังไดอันนี้ครับเขามาข้างในห้องแล้วจะเด้อเข้ามาในห้องแล้วนี่นะจ๊ะพี่น้อง อ๋อจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นโซนข้างในจะมีโต๊ะสนุกนะจ๊ะ สิแซวซานนี่นะพี่น้องเด้อ <laughs> เด็กหน่อยหลายจ้ะพี่น้องจ้าข้างในจะมีโต๊ะสนุกนะจ๊ะเออมีโต๊ะสนุก มีโต๊ะสนุกแล้วจะมีไอ้ เคลื่อนว่าอย่างล่ะ โต๊ะสนุกเอ่อมีพวกไอ้ห้องเครื่องเสียงนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะคาราโอเกะอยู่แถวนี้ศูนย์รวมของเดียวกันเลยจ้ะอันนี้โต๊ะสนุก และอันนี้เป็นคาราโอเกะจ้ะไปรองรำทำเพลงนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะมองม่วนเลยจ้ะมองนี่เออ <laughs> อันนี้มองม่วนจ้ะมองปล่อยผีนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะต่อมาก็จะเป็นไอ้สระว่ายน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเป็นสระว่ายน้ำ อ่ะบอกมือทักทายหน่อยค่ะ เอออันนี้อันนี้กำลังม้วนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะกำลังแบบกรึมๆก็จะมีสระว่ายน้ำจ้ะอ่าสระว่ายน้ำแล้วก็มีเครื่องเล่นนะคะเอออยู่อยู่ในบาทเลยในโตบาทนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะมา เอ่อ ที่พักตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะมันจะมี สามห้องนอนอ่าจะมีสามห้องนอนจะมีมุมนั้นมุมหนึ่งนะจ๊ะแล้วบวกตรงไหนก็ได้พี่น้องจ๊ะ เนาะจะเป็นจะแยกของกันนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเออจะแยกของกันจ้ะ <laughs> เซลซันนะพี่น้อง <laughs> อาจจะเสียงดังแน่หน่อยนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเพราะว่ามาแบบครอบครัวใหญ่ อันนี้อีกห้องหนึ่ง จะเป็นห้องนอนสามห้องนอนอันนี้จะแบ่งแยกกันนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเอออันนี้อีกห้องหนึ่งนี่ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะอ่าเตียงสองเตียงนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเป็นห้องใหญ่นะจ๊ะอันนี้ห้องหนึ่งเอออันนี้ส้นโต <laughs> อันนี้ร้าน <laughs> อันนี้อีกห้องหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะโอ้เดี๋ยวปิดประตูอันนี้อีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องสาวโอจ้ะแล้วก็มีอ่ามีคุณย่า จ้ะมีคุณย่ามานอน คือกันจ้ะอันนี้จะเป็นห้องใหญ่เลยสองเตียง จะหกในนะพี่น้องเด้อ เขาของอาจจะหกแน่จ้ะเพราะว่า กระเก้ละกาเนี่ยเนาะค่ะเนาะจะเป็นสองเตียงแล้วจะเป็นห้องใหญ่จังสี่จ้ะพี่น้องจ้าข้างนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เห็นเนาะเออนี่เลยแนมสอดกันออกไปได้เลยนี่จ้ะจะเป็นกระจกแบบนี้เออออกไปข้างนอกสวยงามพุ่นก็จะเป็นอีกห้องนึงนะจ๊ะพี่น้องจ้า อืมสวยจ้ะพี่น้องจ้าเออมีมีห้องนอนเนาะแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวมีสู่ห้องจ้ะพี่น้องจ้ามีห้องน้ำให้เบิ่งหอดห้องน้ำพันพี่น้อง <laughs> อยากให้เบิ่งหอดห้องน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ้าเออเอาให้ทุกซอกทุกมุมจ้าอันนี้เป็นห้องน้ำเออ นี่จ้ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งห้องน้ำอย่างหรูโอ้อย่างหรูเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าตัวน่ะอันนี้เป็นหมองอาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่กระจก โอ้โห หรูพี่น้องจ๋าบอกได้เลยว่าหรูมากอืม สุดยอดจ้ะ สามวันสองคืนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โดนๆสาวโอจะได้มาเที่ยวจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นทริปครอบครัวแบบครอบครัวใหญ่มากนะจ๊ะพี่น้องเออแบบม่วนๆเลยจ้ะโดนๆได้มาเที่ยวนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มาแบบสนุกสนานของกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ้ายลืมเบื้องหลังครัวสุดท้ายเลยจ้ะพี่น้องจ๋าครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะมาจ้ะมาเลย หลานก็พ่อหลาน ลูกก็พ่อลูก อืม อันนี้คือห้องครัวนะจ๊ะ อันนี้ก็ห้องครัวจ้ะจะเป็นยาวไปเลย เอาสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีค่ะทักทายหน่อยอันนี้เป็นเป็นน้องสาวจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นน้องสาวกำลังทำหน้าที่ย่างจ้ะมีกุ้งมีหอยนะจ๊ะพี่น้องเออย่างกันให้เห็นเห็นไปเลยหนู ควนตัวตวด <laughs> ควนตัวตัวแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านี่เนาะมีกุ้งมีหอยจ้ะมีหลายอย่างเอออ่ะให้เบิ่งก่อนอ่ะกุ้งหอย นี่กุ้งหอยหลายอย่างนะจ๊ะพี่น้องเด้ออันนี้ของสำเร็จรูปอืมอย่างใหม่ๆเลยอันนี้เสร็จแล้ว มึงพี่น้องเบ้ย เรื่องอุ้ยหุยโอ้ยหอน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 เบิ่งพี่น้องมึงคุณนะ ปุ้ยสุดยอดอีดีจ้ะเดี๋ยว <laughs> คุณนะไม่ตัวเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยว่าเราก็สอดเอามาแม่มาแม่โอ้ยมันหอนมันหอนมันหอน อืม อุ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มห้าวนะจ๊ะพี่น้องของกินนี่จะหลายอย่างจ้ะอาจจะหกเลยนะพี่น้องเด้อมีหลายอย่างหอยแมงภู่มียำอุ้ยหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้าของกับแกล้ม หลายอย่างแห้งจ้ะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้า เออน้ำอมฤตจังสินะ <laughs> ขาดว่าได้จ้ะพี่น้องจ้าน้ำอมฤตของสาวโอนะจ๊ะเอออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้จริงๆจ้ะพี่น้องจ้างานนี้เอออาจจะมีปล่อยพีกันเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าอืม กุ้งย่างกุ้งแม่น้ำย่างนะจ๊ะพี่น้องจ้าเอาออกจากเตาใหม่ๆเลยเนาะจ้ะเนาะพี่นะ อืมเอาตัวนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้าคุณนะ กับน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้ฝีมือสาวโอจ้ะตำเองนะจ๊ะพี่น้องจ้าทุกอย่างทำเองตำเองจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ยฮ้อนไหม อุ้ยฮ้อน อืมขึ้นจากเตาใหม่ๆเลยจ้ะเนี่ย โอ้ อาจจะบ่มีใครจ้ะพี่น้องจ้าแต่กระแสบอันดับแรกจ้ะห้ามทิมเด็ดขาดเลยจ้ะเด้อ หัวมันค่ะเฮ็ดจังสีเด้อพี่น้องเด้อ เทจอกลงไป เทจอลงไปจ้ะพี่น้องจ้า อืมใส่ปากกัดอย่างนี้เลย อืม อืม อ๋อ มันห่อนพี่น้อง อุ้ย อืม ทุกอ่อนแกงเตาบนน้ำตาแตกเลย อืม อืม แบบ อืม ส่วน แกะก่อนพี่น้องจ้า หมูห่อน ร้อนแต่ก็ทนนะจ๊ะพี่น้องจ้า อู้ห่อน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  อุ้ยห่อนนี้แต่แก๊สก็เป็นแบบนี้ อุ้ยแก๊สมันเป็นตัวไหม อุ้ยมันห่อน อืมอืมเดี๋ยวทำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยตัวนึง <laughs> มันห่อนจ้ะมันแกะหยาบเพิ่นออกจากตาใหม่ไหม จิ้มลงไป
ไว้
โอ้ย
นำนี่นะครับ
มันห่อน อืมอืม อืม มันหวาน ของมันสดแต่พี่น้องจ๋า มันหวานสดมาก พนักงานเสิร์ฟอันนี้คือหอยหวานนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอืม เพิ่งมาใหม่ๆเลย เรามาเที่ยวทะเลอย่างนี้ก็ต้องกินของทะเลนะจ๊ะเอออันนี้คือสิ่งที่ขาดบ่ได้นะคะพี่น้องจ๋า มาแล้วก็มาตัวอย่างนี้นะคะ ตัวกันเลยพี่น้องจ๋า อืม หอยหวาน มุมเลยบาดนี้ สุดๆ อ๋อแซ่บ เติมน้ำขึ้นมาหน่อย ว้าที่มันแซ่บจนมันช่วงไปหน่อยเลย <laughs> ในน้ำอมฤต <laughs> เมื่อเช้าก็พามากินแบบพอสักเทปนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะเอาแบบนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ อืมถ้าไลฟ์กว่านี้เดี๋ยวมันเสียนี้เนาะพี่น้องเนาะเออเอาพอแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะเออกินแบบน้ำจิ้มเพราะว่าถ้าเอาไว้ต่อไปนี่เดี๋ยวสะโอมันสีสีรวงกว่านี้นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็มาซิมให้เบิ้งจ้ะพี่น้องจ๊ะมากินแบบเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเออซิมให้เบิ้งว่าเหมือนสะโอพามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวมาชมบรรยากาศนะคะ เออเกิดมาอย่างไรอยู่ไออยู่ชลบุรีจ้ะพี่น้องอืมสามคืนสองวันจ้ะพี่น้องจ้าเที่ยวแบบครอบครัวนะจ๊ะอืมมื่อนี้ก็มาแบบสนุกสนานนะคะพี่น้อง จ้ะ ถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในสาวโอในเด้อจ้ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องใจลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอก็ลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอตัวไปมวนกันพี่น้อง